อืม แหม ไฮยีน่าบ้านนี้เดินคุมเชิงตลอดเวลา <laughs> มันน่ารักอย่างเงี้ยตาแสง
บอกแล้วว่าเป็นแกะ
ตามองไม่เห็นนะตาตามัน คือต้อกระจกมันแก่จัด ตามันขุ่นหมดแล้ว
ต้องเรียกคุณปู่แล้วมั้งครับเนี่ย
ใช่คุณปู่แล้วสิบแปดแล้วนี่
สิบแปดปีแล้วนะ
สิบแปด
จะเรียกพ่อหนูก็ไม่ได้ต้องเรียกคุณปู่
น้อง น้องซอกที่ร้านก็นอนนานๆก็เหน็บกินลุกยาก
นี่แหละคุณย่า
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่านั่นคุณย่าเลยเรียกคุณย่า
ลุกไม่ขึ้น
ไอ้นั่นสีกัน
ได้แล้ว
เหน็บกิน
<laughs>
ลุกยาก
สีกัน สีกันตั้งแต่ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้ว
อือหือ โกสมควรสมควรต้องแก่ครับเพราะมันมันสมควรต้องแก่ อืมกินกิน